สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับ คันที่ท่านกำลังเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ เป็นตัวเจ้า Toyota Innova นะครับ เป็น New Innova นะครับ เพิ่งเปิดตัวใหม่ เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับผม ทีนี้เรามาเยี่ยมชมกันเลยนะครับ ว่าตัวนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับผม ความสวยงามนะครับผม เดี๋ยวผมพาเดินรอบคันก่อนนะครับผม ใหญ่บึกบึนนะครับ หรูหราแนวสปอร์ตแนวพรีเมียมนะครับ คันใหญ่ขึ้นกว่าฉีกแนวไปจากตัวเดิมเดิมเลยนะครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามข้อมูลแอดเข้ามาได้เลยนะครับ ใหญ่มากนะครับผม เดี๋ยวผมพาเดินชมรอบคันก่อนนะครับ ให้ความสวยงาม โอ อาร์ นะครับผม ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ เป็นตัวไฮบริดนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมกันเลยนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับผมจะเป็นระบบ พี ซี เอส นะครับ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็เป็นระบบที่ ควบคุมไฟสูงต่ำ อัตโนมัตินะครับผม ระบบการเตือนเมื่อออกนอกเลนนะครับ พร้อมพวงมาลัยหน่วงอัตโนมัตินะครับ ดึงกลับนะครับผม แล้วก็เป็นตัวระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกลางนะครับ แอล ที เอ นะครับผม ซึ่งตัวเจ้าตัว Innova ตัวนี้นะครับผม จะมีระบบความปลอดภัยนะครับผมถุงลมนิรภัยนะครับ เสริมความปลอดภัยถึง หก จุดด้วยกันนะครับ ระบบเอก เอ บี เอส นะครับผม แล้วก็ อี บี ดี แล้วก็ บี เอ แล้วก็ เอช เอ ซี นะครับ ควบคุมการทรงตัวโดย วี ซี วี เอส ซี นะครับ ระบบป้องกันการล้อหมุนฟรีนะครับผม ที อาร์ ซี ด้วยนะครับผม ซึ่งตัวนี้ระบบ มันจะมีระบบอีกระบบหนึ่งนะครับ ระบบเตือนภัยนะครับผม เตือนมุมอับ สายตานะครับ ช่วยเตือนนะครับ แล้วก็สัญญาณเตือน กะระยะถึงแปดตำแหน่งนะครับ อ่า และนอกนั้นครับก็จะมีระบบการแจ้งเตือนถุงลมนะครับ ระบบการแจ้งเตือนลมยางนะครับ ที พี เอ็ม เอส นะครับผม แล้วก็ ระบบเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ และหน่วงเบรกอัตโนมัตินะครับผม อ่าเดี๋ยวพาเยี่ยมชมกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวดูมาดูตรงฝาท้ายนะครับผม ฝาท้ายการเปิดปิดนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม อ่าเป็นระบบ เปิดปิดนะครับ ขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ปรับโช้คนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูฝั่งภายในข้างในเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ระบบตรงแผงประตูนะครับ ควบคุมระบบต่างๆจะอยู่ตรงนี้นะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ กระจกขึ้นลง ทั้งสี่บานนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็มือจับเป็น โครเมียมนะครับผม อ่ามาดูกันเลยนะครับ นี่คือตัว ระบบ เกียร์อัตโนมัตินะครับผม เกียร์ออโต้นะครับ เพิ่มความโดดเด่นสวยงามนะครับ หน้าจอนะครับ เก้านิ้วเลยนะครับผม เบาะปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้จะมี อ่าหลังคามูนรูฟนะครับ แบบ พาโนรามานะครับผม ปรับ เลื่อนขึ้นเลื่อนปิดเปิดปิดได้นะครับผม แล้วก็ เบาะนั่งด้านคนขับเป็นไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับผม อ่า เสนอราคาตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งล้าน สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ แล้วก็มาดูแถวหลังนะครับ แถวหลังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่นะครับผม เบาะปรับไฟฟ้าคู่นะครับ แล้วก็มีที่พักรอง ขาตรงนี้ด้วยนะครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ อ่า นอนนะครับ ปรับขึ้นปรับลงนะครับ อ่า ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายนะครับสำหรับ ผู้โดยสารที่ต้องการพักผ่อนด้านหลังนะครับ เบาะรองตรงขาตรงน่องนี้นะครับ อ่า ปรับขึ้นลงได้เลยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ อ่า ปรับเอนด้วยระบบไฟฟ้านะครับผม สวยงามครับตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับรถครอบครัวนะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้เบาะหลังคู่หลังนี่จะเป็นเบาะแยกนะครับ <coughs> เป็นเบาะแยกมีที่พนังพิงด้วยนะครับ หลังแล้วก็ ตรงนี้เก็บแก้วน้ำนะครับ ตรงช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ อ่า นะครับ ทีนี้มาดูตรงช่องหลังคานะครับ จะเป็นช่องแอร์นะครับ มีแอร์ให้ครับสำหรับผู้โดยสารนะครับผม ไม่อึดอัดนะครับ แถวสามเป็นไงบ้างครับ แถวสามกว้างขวางนะครับผม มีช่องต่างๆนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ความสวยงามของเจ้าอินโนวานะครับ ติดขัดปัญหาอะไรขออภัยด้วยนะครับ เพิ่งจะรีวิวเป็นครั้งแรกนะครับ จะสำหรับตัวอินโนวานะครับ อ่า ใหญ่โตโมอาเลยครับผม สวยงามนะ โช้คใหญ่แข็งแรงนะครับ อ่า ปุ่มเปิดฝาท้ายตรงนี้นะครับ ปิดฝาท้ายนะครับ เปิดปิด อ่านะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม เจ้าตัว Toyota Innova นะครับ ตัวไฮบริดนะครับผม เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวนะครับ เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวนะครับ ใช้งานนะครับ วิ่งต่างจังหวัดได้เลยสบายๆนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเอาข้อมูลดีๆมาเสนอให้ฟังนะครับ วันนี้ขอเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ